สวัสดีครับวันนี้มาพบกับวรารัตน์ฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะพา มา หว่านปลากัน นี้ คลองแรกนะครับนี่คลองใต้ คอกวัวนะครับนี่
ยาวเป็นรูปตัวยูเลยนะครับ นี่ครับ มานี่ครับปึ๊บ ก็ตัดประมาณนี้ครับ รอบนาครับรอบนา นี่ครับ นี่ก็เป็นข้าวโพดครับ นี่ครับ มาดูการหว่านแหของวรารัตน์ฟาร์มนะครับ จะได้กินไหมก็ไม่รู้ครับ ไปแล้วครับอืม <laughs> นู่นเลยครับ <laughs> ขอบสระ ตามไปดูครับ การหว่านแหของวรารัตน์ฟาร์ม โอ้ <laughs>
ดูครับมือโปรครับมือโปร โปรเขาทำกันครับ
โอ้บอล ดวงบานแตกไหมครับ โอ้ <laughs> นู่นเลยครับมือโปรครับ เข้าตาฝั่งเลยครับ ขามคู่ไปตั้งบุญได้ก่อน นี่ครับตัวแรกครับ โอ้ มาเลยครับ นี่ครับ ปลาอะไรพ่อ ปลาอีสบครับ นี่ครับโตใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับเท่าฝ่ามือครับ
ไปไหนเนาะได้ไปเนาะ ไปไหนตัวแล้วโซ่ด้วย โซ่ด้วยโซ่ด้วย ปลายังอ่ะ ขาวปลาเผานะครับผม ร้อนๆนะครับ ของแก่ของแก่ใส่ของแก่แก่บ่แก่บ่ แก่บ่ของแก่บ่ ของแก่ครับของแก่ แก่ข้าวครับแก่ข้าว
มาแล้วครับมื้อนี้เฮามากินปลาเผาเด้อมื้อนี้ อยู่วรารัตน์ฟาร์ม
มาแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ปลาตัวใหญ่ ปล่อยเองกินเอง
มันจะแมงวันแท้
ใส่เป็นดำเลยวะ
นะครับ
กินเจียวแบบ
ต้อง
ปลาตัวใหญ่
คุยแก้ว <laughs>
หวานหวาน ปลาสดๆ โลละร้อยยี่
โอ้ย ตัวติดดี
ครับ มันพอนจากเตา
สุดจากไร
สดๆจากฟาร์ม
ผู้ใดอยากมากินปลาฟรีก็มาเด้อครับวรารัตน์ฟาร์มอยากเบิ่งงัวถือก็มาได้ ไม่ ต้องเสียค่าตัวแล้วเด้อนี่
บัตร
รีวิว
มาครับ
บัตรชัยพลวิพาทตัวนี้ไหม
เฮ้ยใส่แว่นดำเลยวะ
ตะเอ <laughs>
ตะ ตะเอะ
มาครับมาครับ
สวัสดีครับ กินข้าว มากินข้าวที่ไหนเลย นะ ไปกินข้าวที่ไหนเนี่ยกินข้าวท
ข้าวฟาร์ม
ง <laughs> กินข้าวทง อ่ะชูชูชูนิ้วหน่อย
ชูสองนิ้ว
ชูสองนิ้วหน่อยลูกไหน
อ่ะยิ้มหวานอ่ะยิ้มหวานด้วย
ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานยิ้ม นี่นะครับเจ้าของฟาร์มนะครับนี่ตัวเล็กๆแค่นี้เป็นเจ้าของฟาร์มแล้วเหรอ <laughs> อันนี้กินปลาอะไรลูก ปลาอะไรเนี่ยปลาช่อน ปลาคอปลาคอ เขา <laughs> เอิ้นปลาคอนะลูกนะ ภาษาเราเอิ้นปลาคอนะลูกเนาะ มาเด้อครับกินปลาเด้อครับกับไอเสี่ยงครับ บาวอินดี้
กอกสองกอกสอง
เออตำหงแสบครับมื้อนี้ครับ
กินปลานอกทุ่งมาเนี่ย
ปลากะโตใหญ่ เนื้อกะลาย เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งกัน ค้นหาป่า นี่ครับผู้ใดมาฟาร์มวรารัตน์สิได้กินปลาแซ่บๆเด้อครับเด้อ มีคนวานปลาให้กิน <laughs> อ่าสู้มือสู้มือสู้มือมีคนมาหาปลาให้กิน ครับผู้ใดสนใจง่วงอะมากินปลาได้เด้อ บ่ซื้อก็ได้มากินปลาฟรี <laughs>